ด้วย LuzernxBUS you know เข้าใจไหมถ้ารักบัส LuzernxBUS แฮชแท็กด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนะคะดูก่อน เดี๋ยวเราจะให้เขาเรียงหันอย่างนี้ หันอย่างนี้ค่ะ โอเค คนนี้ก็หล่อคนนี้ก็น่ารัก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  ไม่เป็นไรดูให้ละดูให้ละโอเค เดี๋ยวเราจะทำการจับเวลา ห้ามบอกนะพวกเธอห้ามบอก เดี๋ยวเราจะทำการจับเวลากติกาของเราก็คือ หนุ่มๆคะ เดี๋ยวพี่จะจับเวลา เราต้องวาดก็คือจะวาดต่อมาคนแรกวาดออกมาเป็นรูปอะไรเราก็วาดต่อเขาคนที่สองวาดต่อมาเป็นรูปอะไรน้องมาร์คก็วาดต่อเขาไปนะคะวาดต่อกันไป ได้
คือคนก่อนจะโชว์รูปของตัวเองให้
ค่ะก็คือคนแรกเขาจะเป็นคนรู้ คนที่สองเขาจะวาดตามนะคะก็คือวาดเป็นอะไรไม่รู้ตามที่เราเห็นจากคนด้านหลังเราวาดนะคะและคนสุดท้าย เขาต้องตอบให้ได้ ว่าเพื่อนของเขานั้น วาดอะไรลงไปบนกระดาษค่ะ
โอเคครับ
เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะหนุ่มๆนี่คือข้อสอบชิงแชมป์โลกเลยนะคะ
เข้าใจครับผม
โอเค ทีมงาน มา เดี๋ยววาดแล้วเหรอ อ๋อตกใจนึกว่าวาดแล้วหน้าสั่นเลยนะถ้าพร้อมแล้ว ห้ามบอกห้ามบอก ตุ๊กแกเข้าแล้วห้ามบอก เราจะมาดูว่าเขาอะสนิทจริงเปล่า หลอกเราหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว เอาทีมงาน จับเวลาให้ด้วยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะยังไงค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 ะเอาเร็ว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 เวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะโอ๊ยทำไมเวลามันนานขนาดนี้ทำไมเวลามันนานขนาดนี้ โอเคโอเคโอเคหยุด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 อุ้ยตายแล้วแต่ตัวศิลปินจะเป็นอะไรไหมคะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมครับ
โอเคค่ะ มา หยุดค่ะ หยุดค่ะ และ ทีม พอยังโอเคไปค่ะ ไป เอาเร็ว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 ไม่ได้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 เร็ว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  อ่ะไม่รู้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 ไม่ได้ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ โอเคพอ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 โกงนะโกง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 ไม่ได้โอเคหยุด จบ อะไรฉันก็ หมดหูฉันตึงอยู่อย่างเดียว พร้อมไหมคะมาคิส
พร้อมมากครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 4 5โอเคไปค่ะ เร็วเลยค่ะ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 ถือไว้ค่ะห้ามบอกเพื่อนห้ามบอกเพื่อนถือไว้ค่ะห้ามบอกเพื่อนนะคะห้ามบอกเพื่อนนะคะมันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรในนั้นมันคือตัวอะไรนะหมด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 เวลา พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมแล้ว1 2 3 4 5โอเคไปค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะเร็ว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 ถือไว้เลยค่ะถือไว้ค่ะเดี๋ยวดูค่ะว่าเพื่อนจะวาดเป็นอะไรนะคะรอเลยค่ะรอเลยค่ะแล้วยังแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงหมดเวลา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 พอเขาเก่งนะ
ผมว่าผมรู้ด้วยว่าคืออะไร
อย่าบอกเพื่อนสิ อย่าบอกเพื่อนสิอ่ะ
สู้ๆครับฮาร์ท
คนสุดท้ายนี่ไม่ต้องวาดใช่ไหมเขาต้องตอบคำถามแล้วใช่ไหมเขาวาดไหม อ่ะวาดเราก็อยากวาดเนาะโอเค แซวเล่นแซวเล่นพร้อม ไป1 2 3 4 5ไปค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะตัวอะไรคะมันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรอุ๊ยเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ หมดเวลาค่ะ คุณคิดว่าไม่ด้านหลังห้ามบอก คุณคะ ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวเอาเก็บไว้เก็บไว้ที่ตัวเอง อยากดูรูปไหม โชว์รูปของตัวเองค่ะ โชว์รูปของตัวเองค่ะคุณวาดอะไรลงไป คุณวาดอะไรลงไป ห้ามบอกเพื่อนนะห้ามบอกเพื่อนห้ามบอกเพื่อนห้ามบอกเพื่อน และคนสุดท้ายคุณคะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณวาดตัวนี้มันคือตัวอะไรคะ
ผมคิดว่าเป็นโดเรมอน
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถึงเป็นโดเรมอน
ไม่ตอนแรกอะภาพที่จั๋งวาดมามันมีหูแมว แล้วก็มีอะไรกลมๆบนหัว คิดว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่
อ๋อเอ้ยได้นะได้ดิฉันขออนุญาต มีปาก
ผมเห็นว่าผมวาดปากแบบเป็นเอกลักษณ์มาก ไอ้ตอนก่อนหน้านี้ตอนที่ให้ผมดูนี่ยังไม่มีอันนี้นะ
อุ้ย ฉันตกใจมากนะเจอตัวเนี้ยถ้าฉันเจอตัวคือฉันตกใจมากอุ้ยอันนู้นตกใจกว่า
เรียกถูกคนซะด้วย
โอเคโอเคให้มาคิสใบ มา
เป็นสิ่งที่คุณกลัว
อะไรอ่ะ คุณกลัวเหรอ
มันน่ากลัวเฉยๆ
มันคือตัวอะไรคะ
ลาบูบู
เฮ้ย นั่นก็ คือ คำตอบที่ ถูกต้องค่ะ คุณคะ เขาเหมือนไหมอ่ะเหมือนไหมอ่ะโชว์
ครับดูก็รู้ครับว่าพังที่ใคร
เหมือนเดะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเริ่มพังที่ใครหรอ
คุณต้องดูคนแรกก่อนครับ
เออแต่เก่งนะตอบได้อ้อมแล้ว และ ภาพนี้ ภาพนี้ยากนะภาพนี้ยาก ยากยากยากเลย
ยากเลยครับ ยากเลยผมเก่ง
โอเค ถ้าคุณพร้อมแล้วค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพอค่ะ ไม่เฉลยเราไม่เฉลยด้วยเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะไปบอก โอเค
ว้าย
ขอขำก่อนได้ปะ ลงให้นะคะเพราะว่าหน้าตาดีเราอนุโลมให้
เติมอีกนิดนึงได้ไหมครับ
มันได้ไหม โอเคไม่เป็นไรค่ะไม่ได้เราจะต้องดูว่า คุณจะรู้ใจกันหรือเปล่า คุณพร้อมใช่ไหมคะ ถ้าคุณพร้อม ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะ โอเคค่ะถือไว้ค่ะนี่คือภาพอาร์ตของคุณ หมดเวลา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  ห้ามหันหลังห้ามหันหลังรู้ไหม รู้ไหม โห โอเคค่ะ สุดหล่อ
อยู่ในป่าอยู่ในป่าอยู่ในป่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
โอ้ยเนาะตายตายตาย
1 2ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปค่ะ
มันจะถูกได้ยังไงอะ
โอ๊ยขอหัวเราะแบบแม่มดหน่อยได้ไหม
กลัวหน้ากลัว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 
หมดเวลา บอกโอ๊ย ห้ามหันหลังและนี่คือภาพที่คุณอาร์คริสวาดมาค่ะ อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เขาว่าอะไรอ่ะ
มาน้ำ
โอเคอย่าห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดเดี๋ยวเพื่อนรู้เดี๋ยวเพื่อนรู้
อ๋อ spoil spoil
โอเคค่ะตาคุณแล้วค่ะดิฉันเชื่อว่า90โอเคค่ะนี่ให้เวลาเยอะมากเลยนะคะคุณถือไว้ค่ะนี่คือผลงานของคุณค่ะ เอาสิ หมดยังหมดเวลายังเขาเสร็จแล้วนะเวลาไม่หมด เขาเสร็จแล้วนะ พอหยุด stop เฮ้ย เอ๊ะห้ามมองห้ามมอง MC นี่ดุยิ่งกว่าหมาอีกนะคะบอกเลย นี่คือภาพของเขาค่ะ
โอ้โห
นี่คือภาพของเขา
มันยากเกินอ่ะ
และคนสุดท้าย คุณต้องใช้ความสามารถพิเศษของคุณ คุณจะต้องวาดตัวนี้ออกมาให้เหมือนที่สุด และคุณต้องตอบให้ได้ว่ามันคืออะไรค่ะ6 7 8 9 10โอเคค่ะ เขาเสร็จก่อนเวลาอีกอะเขาเสร็จก่อนเวลา โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จริงค่ะ
ผมคิดว่า น่าจะเป็น
อะไรคะคุณจินวุคเขาว่าอะไรคะ คุณจินวุคเขาว่าอะไรคะ อ่ะ ดิฉันให้คุณขอตัวช่วย ไม่มีใครรู้เพราะฉันไม่ได้เปิดให้เขาดู
อ้าวเหรอ ฝั่งนู้นน่าจะรู้นะ
รอบแรกเปิดให้ดู
ฝั่งนู้นน่าจะรู้ ว่ามันหมีจะไม่บอกหนูเหรอคะ ไม่ใช่ไม่ได้ขอเสียงกรี๊ดขอคำตอบครับ
เดี๋ยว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  โอเค ได้คำตอบยัง
ไม่ได้ยินอ่ะ
ได้คำตอบยัง
เป็ด
โอเค คำตอบของคุณคือเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เถียงแล้วนะ มันเป็นแบบ สัตว์เลื้อยคลานมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานมันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
อะไรครับ
สัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานแปลว่าอะไรนะ เสือ
โอ้สัตว์เลื้อยคลาน
ผมไม่รู้เลื้อยคลานแปลว่าอะไรอ่ะ
มันเครื่องบกคุณน้ำปะเครื่องบกคุณน้ำปะ
แบบ มันแบบ
มันเครื่องบกคุณน้ำปะ
ดู รูปแรกดูรูปแรกรูปแรกรูปแรก
ใช่ปะ
นกเงือก
อ่ะ
lizard
มาเด้
กิ้งก่า
เป็นพันเป็นพันมันอีกทีนึง
อีกัวน่า
เออ
ถูกไหมครับ
คุณคะช่วยถือภาพศิลปะคุณด้วยค่ะ คุณคะช่วยถือภาพศิลปะคุณด้วยค่ะ
นี่แบบ abstract ครับ abstract
เฮ้ย
มาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่คือเป็น
เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนเม่นอยู่
เออก็เขาบอกให้ผมวาดตามที่เห็นผมก็วาดตามแล้วอะอย่างเงี้ย
แล้วมันเหมือนอยู่เนี่ยเหมือนช่วง
เอ็นดูเอ็นดูเนาะโอเคค่ะก็สนุกสนานกันไปนะคะพอประมาณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินหนุ่มหล่อของเรา5ท่านด้วยค่ะ
ครับ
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 โอ้เจแปะแค่นั้นมี หันมาเจอกัน โลกที่จืดจางก็เริ่มน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมเพราะในแต่ละวันที่กลายเป็นสีขาวดำเริ่มมีสีสันเปลี่ยนไปแค่เรานั้นมีกันหันมาเจอกัน โลกที่เงียบเหงามันก็เริ่มคึกคักขึ้นกว่าเดิมเพราะในแต่ละวันที่กลายเป็นสีขาวดำกลายเป็นภาพสวยงามเพราะเธอ Be with us, beautiful memories เราจะ forget memories baby เรื่องราวมากมายที่ผ่านมาด้วยกันเธอจำไว้นะแล้วเราจะพูดกัน Be with us, be us ฮะเอ
เรียบร้อยค่ะ เย้ ฝากแฮชแท็กด้วยนะ LuzernxBUS นะคะ เดี๋ยวเรา